สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูอากาศยามเย็นของไร่เพชรพญาเย็นค่ะ เราก็จะมีต้นพันธุ์หลายอย่างนะคะ อันนี้เป็นมะนาวค่ะ อันนี้มีมะนาว เลมอนฮาวาย เลมอนยูเลกา ต้นสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ลงดินพักเดียวได้กินผลค่ะ แล้วก็จะมีต้นพันธุ์อะโวคาโด ก็จะมีไซส์แบบนี้นะคะเนี่ย อันนี้เป็นสายพันธุ์บลูนี่ค่ะ เป็นสายพันธุ์ดังของปากช่อง ตอนนี้จะมีทั้งผลแล้วก็ต้นพันธุ์จำหน่ายนะคะ ท่านใดสนใจก็มาติดต่อได้เลยค่ะ จะมีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ค่ะ อันนี้จะเป็นไซส์เข่ง นี่ค่ะ จะมีตั้งแต่ไซส์ถุง ไซส์เข่ง แล้วก็เล็กสุด แล้วไซส์ที่เห็นสูงๆนู้นก็จะเป็นไซส์ใหญ่ค่ะ ก็จะสูงประมาณตั้งแต่ หนึ่งเมตรถึงเมตรครึ่งถึงสามเมตร ก็จะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะ แล้วก็สายพันธุ์ที่เห็นสวยๆนี่ อันนี้จะเป็นพันธุ์รูดดอก เป็นสายพันธุ์เวียดนาม นี่ค่ะ รูดดอก เหนียวมันอร่อยค่ะ เนื้อเหลืองออกส้ม อันนี้ก็จะเป็นคิวบา นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งของสายพันธุ์เวียดนาม นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ ต้นพันธุ์ไม่ต้องรอนานนะคะ ปลูกแบบนี้ก็อีกสักสองปีก็เห็นผลแล้วเนาะ เพราะว่าเลี้ยงใหญ่แล้วก็จะเป็นไซส์หนึ่งปี นี่ค่ะ แล้วก็จะมีมิวแทน มิวแทนเป็นสายพันธุ์ของไร่เพชรพญาเย็นค่ะ รสชาติก็จะออกหวานนุ่มละมุนมัน แต่ก็ไม่ถึงกับเหนียวหนึบนะคะ เพราะว่าอะโวคาโดมันจะความอร่อยเนาะของแต่ละคนมันก็จะแตกต่างกันค่ะ แล้วก็ปีนี้ก็รสชาติก็อาจจะ drop ลงไปนิดนึง เพราะว่าฝนเยอะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์บูนี่ สวยมาก อยากให้เห็นของจริง สวยจริงๆค่ะ ใบเขียวเป็นมันเลยค่ะเนี่ย ไซส์นี้ก็สูงใหญ่สนใจติดต่อได้นะคะ ศูนย์หกสี่เก้าหกห้าห้าหกหนึ่งสี่ ค่ะ อันนี้เป็นสายพันธุ์มิวแทนค่ะ ไซส์พวกนี้จะส่งไม่ได้นะคะ ลูกค้าต้องมารับเองนะคะ สวยมากค่ะเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาดูต้นพันธุ์สวยๆ นี่ค่ะ เป็นไซส์ที่สวยมากๆ แข็งแรงพร้อมปลูกค่ะ สำหรับคนที่ไม่อยากรอนานเนาะ ก็จะมีโพพาศูนย์แปด โพพาศูนย์แปดก็จะมีนะคะ นี่จะเป็นไซส์เข่งไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กก็มีค่ะ แล้วก็จะมี ที เอ สองหนึ่ง ที เอ สองหนึ่ง นี่สูงท่วมหัวแม่ค้าเลยนะคะเนี่ย สูงท่วมหัวเลยนะคะ แล้วก็จะมีบัคคาเนีย บูทเจ็ด ปีเตอร์แฮท แล้วก็หลากหลายสายพันธุ์ สวยมากค่ะเนี่ย อันนี้บัคคาเนียก็ยังสวยเลย ต้นสมบูรณ์พร้อมปลูก สวยๆแบบนี้ท่านใดสนใจรีบมาเลยนะคะ ที่ไร่เพชรพญาเย็นค่ะ มีทั้งกิ่งพันธุ์ต้นเล็กต้นใหญ่เลยค่ะ อยากได้แบบไหน ติดต่อได้ที่ไร่เพชรพญาเย็นเลยค่ะ สูงๆใหญ่ๆแบบนี้ก็มีอันนี้เป็นสายพันธุ์บูเจ็ตค่ะ บูเจ็ตนี่ก็จะออกทรงพุ่ม สวยมาก พวกนี้จะโตเร็วมากนะคะ ถ้าเวลาเราไปปลูกเนี่ย ปีหน้านี้ก็อาจจะออกดอกให้เห็นได้ชื่นใจบ้างค่ะ แล้วก็จะเป็นไซส์นี้ สูงสามเมตรกว่าเลยนะคะเนี่ย อยากเป็นสวนเร็วต้องจัดแบบนี้เลยค่ะ นี่ สวยมาก ไซส์ใหญ่ สวย แข็งแรงพร้อมปลูก นี่ค่ะ ต้นนี้ติดผลแล้วนะ แต่ว่ามันสุกร่วงแล้วเนาะ สุกร่วงแล้ว แล้วก็จะมีไซส์เล็กหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ นี่ก็จะมีประมาณนี้เลย ใครสนใจมาได้ที่ไร่เพชรพญาเย็นเลยค่ะ มาตอนนี้มีทั้งต้นพันธุ์แล้วก็มีผลให้ชิมก่อนตัดสินใจปลูกด้วยนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลย ราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็ได้สายพันธุ์ตรงปกด้วย ตรงปกไม่จกตาค่ะ ไม่ต้องไปเสียความรู้สึกเมื่อซื้อไป สามสี่ปีแล้วไม่ตรงปกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ศูนย์สามสี่ค่ะ มีศูนย์สามสี่ มี พี วาย เก้า มีปีเตอร์สัน มีปีเตอร์โก มีอ่าแฮท มีปีเตอร์แฮท แล้วก็บัคคเนีย และอีกหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ เยอะแยะเลย สวยๆเลย กำลังสวยเลย อันนี้เป็น ศูนย์สามสี่ค่ะ กำลังเริ่มแตกเนาะ รุ่นแรกก็จะหมดไปแล้วเนาะ แล้วก็เนี่ยอันไหนที่เราออกมาใหม่ กำลังแตกสวยๆเลย อันนี้ก็จะเป็นบลูนี่ต้นเล็กค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนี่ มาตอนนี้มีผลให้ชิมนะ อันนี้ไร้เมล็ดค่ะ แล้วก็จะมี อ่า อันนี้โกเมน แล้วก็อีกหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ เยอะแยะที่สวนก็จะทำแบบนี้ละค่ะ สวยมาก ใครอยากได้แบบไหน ติดต่อได้ที่ไร่เพชรพญาเย็นเลยค่ะ กิ่งพันธุ์ของเราสวยมาก มีทั้งกิ่งเล็กกิ่งใหญ่ ไซส์เข่งก็สวยมากๆเลย นู่นเห็นไหมคะ สวยมาก แข็งแรงพร้อมปลูก ใบเขียวเป็นมันสวยไหมคะ มา คนไหนที่อยากเป็นสวนเร็ว แล้วก็ไม่ต้องรอนานเนาะ ปลูกภายในปีสองปีได้ผลผลิตก็ต้องจัดไซส์นี้เลยค่ะ ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลย ถึงจะได้ผลผลิตเร็ว เห็นไหมคะ ต้นพันธุ์จะสมบูรณ์มาก อวบมาก อันนี้บลูนี่ค่ะ ใครสนใจติดต่อได้นะคะ ศูนย์หกสี่เก้าหกห้าห้าหกหนึ่งสี่ ไร่เพชรพญาเย็นรับสายค่ะ